ถ้าคุณคิดว่าตลอดปีที่ผ่านมาชีวิตเหมือนหลงทาง ทั้งๆที่ชีวิตของเราเนี่ยก็กำลังเดินไปนะคะ แต่ไม่รู้ว่าปลายทางมันอยู่ตรงไหน และถ้าคุณอยากให้ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่เปลี่ยนชีวิต คลิปนี้มีวิธีง่ายๆมาบอกนะคะ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมแชร์แบ่งปันออกไป ยิ่งให้ยิ่งรวยครั้งชีวิตที่หลงทางเนี่ยไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ภายนอกค่ะ
บางค่ะ
แต่เกิดจากข้างในของเราเอง เราไม่เคยหยุดฟังตัวเราเองเลยค่ะว่าแท้ที่จริงเนี่ยเราต้องการอะไรกันแน่ หรือเรากำลังพยายามทำอะไรอยู่ และนั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นที่เราไปต่อไม่ได้ วิธีการปรับจิตเพื่อจูนกับตัวตนข้างในของเราค่ะ การจูนจิตเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะคะทำได้ง่ายๆ แค่วันละ ห้า นาที และถ้าคุณเป็นมือใหม่ที่กำลังฝึกจูนจิตหรือฝึกนั่งสมาธินะ ให้เริ่มจาก หก ขั้นตอนนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ ให้เลือกสถานที่เงียบๆ และไม่มีใครรบกวนค่ะ เลือกเวลาเป็นช่วงเช้าหลังตื่นนอนค่ะ หรือก่อนที่เราจะนอนนะคะ เพราะช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่จิตใจของเราเนี่ยผ่อนคลายที่สุด ที่สองนะคะ นั่งท่าที่สบาย นั่งบนพื้นหรือเก้าอี้ก็ได้นะคะ หลังตรงแต่ไม่ต้องเกร็งนะคะ มือวางบนตัก ถ้าไม่ถนัดนั่งพื้นให้พิงกำแพงหรือใช้หมอนรองหลังก็ได้นะคะ ข้อที่สามค่ะ หลับตาเบาๆและเริ่มหายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ สังเกตลมหายใจ หายใจเข้าบอกกับตัวเองว่า จิตสงบ หายใจออกบอกกับตัวเองว่า ผ่อนคลาย หลังจากที่เราหายใจได้สัก หนึ่งถึงสาม นาทีนะคะ ขั้นตอนที่สี่ก็คือฟังเสียงในตัวเอง ให้ลองถามตัวเองในใจนะคะว่า วันนี้ฉันรู้สึกอย่างไร หรือสิ่งที่สำคัญสำหรับฉันในตอนนี้คืออะไร ฟังคำตอบที่ผุดขึ้นมานะคะ ขั้นตอนที่ห้าค่ะ ใช้คำยืนยันหรือ affirmation พูดในใจนะ คำง่ายๆที่คุณรู้สึกดี เช่น ฉันเชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริงของฉัน ฉันปล่อยความคิดลบและเปิดรับพลังงานบวก ฉันเปิดรับการหลั่งไหลของความมั่งคั่ง ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ พูดซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อช่วยให้จิตใจนิ่งและจูนกับตัวตนข้างในได้ดีขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนที่หกนะคะ เมื่อคุณได้คำตอบ เมื่อคุณรู้สึกดี เมื่อจิตของคุณสงบแล้วนะคะ ก่อนออกจากสมาธิเนี่ย ให้คุณหายใจเข้าและหายใจออกลึกๆ สองถึงสาม ครั้ง แล้วค่อยๆลืมตาค่ะ และหลังจากนั้นก็ให้จดบันทึกคำตอบหรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นในระหว่างที่คุณจูนกับตัวตนสูงสุดของคุณค่ะ ลงในสมุดทันที เพื่อสังเกตชีวิตที่เปลี่ยนแปลงในแต่ละวันค่ะ การจูนกับตัวตนข้างในเนี่ยไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบนะคะ แค่ฝึกฟังเสียงตัวเอง และฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ คุณก็จะรู้สึกถึงการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกับตัวตนข้างในของคุณค่ะ อย่าปล่อยให้ปี สอง พันยี่สิบห้า เป็นเหมือนปีที่ผ่านมาค่ะ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ ฟังเสียงตัวเอง เราต้องการอะไร ปรับจูนจิตให้ชัดเจน แล้วเรามาสร้างปีที่ดีที่สุดไปพร้อมๆกันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี ครูฐาพลังจิตกับธุรกิจออนไลน์ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ